พี่น้องครับ พี่น้องครับ
ครับ
ขออนุญาตได้ไหม
อนุญาตอะไร
ขออนุญาตแต่งรถคอกแสนกว่าให้พี่น้องไปทำกินพี่น้องรับไหม
รับครับรับ
ฮะ มาดูก่อนก่อนที่จะรับมาดูก่อนมาเริ่มจากตัวนี้เลยตัวนี้เป็น รีโว่ สองจุดแปด Z Edition ตัวใหม่ หก เกียร์ หก สปีด เลขไมล์ สี่หมื่น โล ชุดเบาะหนังทั้งคันกระจกปรับไฟฟ้าเกียร์ตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้จะมีห้าเกียร์หกเกียร์ตัวนี้เป็นหกเกียร์ครับผมวัดบูทหนึ่งตัวกุญแจเป็นรีโมทครับนะข้องสเตนเลสผมซื้อมาใหม่เลยพี่น้องรับไหม
รับครับรับ
รับนะครับผมมาต่อครับมา เพลาลอยแม็กออฟลึกๆพี่น้องรับไหม
รับครับ
ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู พี่น้องรับไหม
รับครับ
หกต้นโชคหกต้นแหนบกระดานรับไหม
รับครับ
ของใหม่หมดเสี่ยยะจัดให้พี่น้องเอาไปทำหากินรับได้ไหม
รับครับ
รับเออมันต้องรับรับอย่างนี้แหละที่ครับแล้วแจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะพร้อมพี่น้องรับไหม
รับครับ
อ่ะให้ฟรีดาวพี่น้องรับไหม
รับครับ
เอาไว้รับหมดเลยเนาะ
แถมเงินด้วยไหม
ไม่ปฏิ ฮะ
แถมเงินด้วยไหม
แถมเงิน
<laughs>
แถมเงินแสนเนี่ยอันเนี้ยเอาไปวิ่งอ่ะยังไงก็ได้เงินแสนเงินล้านครับพี่น้องมาดูห้องเครื่อง
อ๋อ
ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้พี่น้องรับไหม
อยากได้เครื่องซิ่งครับ
อยากได้เครื่องซิ่งเอาดูคันอื่นนะคันนี้เครื่องเดิมนะพี่น้องนะเอาออกรถศูนย์บาทชุดแต่งแสนกว่าครับเสี่ยยะจัดให้ให้พี่น้องไปทำหากินครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจับฟรีโอนส่งฟรีห้องหน้าบ้านปีแรกกับค่างวด หกพัน บาทครับปีต่อไปผ่อนหมื่น หมื่นเดียวฟรีดาวส่งฟรีทั่วไทยเอาถูกใจแชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว